ทำผมแม่งทุกวัน ลุงลี ไม่เกี่ยวอะไรกับหัวดอมึงหยุดนะคะหยุดเพราะฉะนั้นไม่ใช่การของมึงอีควายออกไป คนไรทำผมทุกวันเอ้า
เพื่อความสวย
มึงไม่รู้เหรอพระมหาเทวีเจ้าอ่ะพระเกศาต้องเรียบทุกเส้น
<laughs>
แม่แปรงฟันก่อนล้างหน้าไก่ยังโอ้ย เดี๋ยวกูค่อยไปล้างควยมึงนะจ๊ะอีดอกทอง
เจ๊
เร็วๆเฮ้อ แม่พิทิพย์บอกแม่มีผัวเด็ก 14อีควายที่ไปจำเลยมึงเอาเรื่องอะไรไปพูดกับมัน
เออ เจ๊อย่าวีนสิ
แม่ ตามองกล้องสิสายป่านกูก็มองอยู่
เออ
อาจจะเหล่นิดนึงก็ไม่เป็นไรค่ะ
เออสวยคือสวย
พระมหาเทวีเจ้า สวัสดีค่ะเจ้าคุณป้าอีควาย
เออ
อย่าไม่เรียกกูคนป้า
เออ
โง่ ชื่อเต็มๆของกูมีพยศ
เออ
ควายไม่เรียกกูคุณป้าน่ากลัวจังตั้งกล้องแบบนี้มึงกลัวอะไรควายมึงยิ่งน่ากลัวกว่าอีดอกทอง
เออ
พี่ทิพย์บอกแม่ ตำแตงอีทิพย์กูไปตำแตงตรงไหน อีควายนี่ตลอดแหละ สั่งโรตีบังลีอ๋อพ่อมึงเป็นบังมาก่อนเหรออีควายเพราะฉะนั้นมึงไปสั่งพ่อมึงนะ
เออ
แม่เอาพรมมาห่มทำไมคะพรมพ่อพรมแม่มึงเหรอฮะ ช่างกล้ามากัดกูนะดอกทอง ขอยืมฟันแม่ไปจำนำหน่อยค่ะช่วงนี้ทองกำลังขึ้นโอ้ยมึงเอาขัวควายผัวมึงไปก่อนไหมควาย
เออ
จมูกหรือเรือไททานิกคะอ๋อมึงไปก้มดูหว่างขามึงก่อนนะว่าไก่ตัวโลเข้าพ้นอย่างควาย สัตว์ โง่แม่วงไหนบอกแม่ชักว่าวกลางป่ายาง
เออ
ชักว่าวกลางป่ายาง
แม่บอกไปสิว่าแม่ผ่ากีแล้ว
กูไม่จำเป็นต้องบอกเพราะว่าสัตว์บางตัวน่ะมันรับรู้ด้วยญาณสัมผัสถ้ามันเป็นมนุษย์แต่ว่าสัตว์บางตัวถ้าเป็นเดรัจฉานมันก็เป็นเดรัจฉานอยู่วันยังค่ำ แม่ลุกใช่ไหม ลุกอุบาทสิลุกจันไรมึงเหรอ มึงไม่ต้องมาชี้อีควายนี่เสือกทุกเรื่อง อยากให้พี่ทิพย์หนีบติ่งหูแม่ลองดู แล้วจะได้รู้ว่านรกมีจริง <coughs> แม่กีกี่นิ้ว อ๋อไปถามกีแม่มึงก่อนแล้วก็มาถามกูนะ ไหนในหินปูนแม่มีไดโนเสาร์อาศัยอยู่ไหมอ๋อ ในหินปูนกูไม่เท่าไหร่แต่ในปากมึงอ่ะมีหมากี่ตัวก็แล้วกัน
เออ
นะคะ แม่กินยาคุมยี่ห้อไหน
แม่บอกไป
อ๋อกินยาคุมก็ตอนที่ว่าแม่มึงไม่เอามึงไงมึงกลับไปถามแม่มึงนะเวลาเขาทำแท้งลูกอ่ะกินยาคุมยี่ห้อไหนอีสัตว์
เจ๊อย่าวีนเลย
แม่ปีนี้ ทำหน้าไหม
เออ
โฮ้ยกูไม่จำเป็นต้องไปทำ
เออสวย
ธรรมชาติให้มายังไงกูก็เอาอย่างนั้นอีควายอีพวกโลกสวยไปเถอะ
เออสวยคือสวยนะแม่นะ
อีทิพย์บอกแม่มีเมียไหนเมียมึง
เออ
สัตว์แหมช่างมันหน้ามั่นตามาคุยกับกูเรื่องเมียเรื่องผัว
เออ
อ๋อเพราะแบบนี้เองแม่ว่าลุงพลหล่อไหมกูบอกแล้วว่าบุคคลที่สามห้ามออกมาพูด
เออ
หรือว่ามึงหูแตกตาบอด อีควาย อีสมองเสื่อม
เออ
ไม่รู้จักจำหน้าก็ควายทำตัวเหี้ยอีกอีจันไรออกไป แม่เคยมกไหมคะ ช่างถามกู กูอายุมาปูนนี้แล้ว นะ ที่มกไปหลักฐานอยู่ที่ฟันใช่ไหมแม่ หลักฐานอยู่ที่ฟัน ไม่ทราบว่าน้ำของมึงสีเหลืองเลยคะอีโง่
เจ๊
ไปต้องเอิด
ว้ายเจ๊อย่าวิ่ง
ไป
โอ้ย
แม่จูบแต่พี่ทิพย์ให้ดูหน่อย แต่ละคนเนาะช่างกล้าช่างมั่น
เออ
แล้วก็ความเหี้ยมาที่หนึ่งเลย
เออ
แม่แยงโมงท่าไหนคะโอ้ยตายแล้วอีทิพย์เคยให้แม่ดูหีไหมคะ มันถามมาดีดีอีทิพย์มึงก็ตอบไปสิ
เออ
แม่เคยชักว่าวเปล่าคะ มึงมีว่าวให้กูชักเหรอที่มึงมาถามน่ะอีควาย รณกรเอี่ยมเจริญหนังหน้ามึงอ่ะ
เออ
กับหนังแตดกูอ่ะพอค่ากันไหม แม่เคยมกของตัวเองไหมอ๋อ พิซซ่าหน้าหยีแบบมึงอ่ะอย่ามาพูดกับกูเลย พ่อทำไมไม่เคยส่งเงินให้ลูกเลยโอ้ย ตายแล้วไม่ทราบว่ากูไปแยงรูโบงแม่มึงเมื่อไหร่คะ